ฮัลโหลยูทูบสบายดีมูเพื่อนมุดสุขุสุคนวันนี้มาซิมกาแฟซื่อดังเนาะกาแฟนั่งกับกิลเลกากระเบื้องเนาะมันสิบินได้เนาะรสชาติกระเหบื้องวันนี้ไปจากกันอเมซอนบบปันได้เนาะค่อยว่าเขาไม่ได้หนีกันเนาะแต่ละลื่นขนโบเถงตีบาอแต่มันก็ก็คือกันเบิด์ค่อยว่ากรบเบื้อแตกต่างอย่างกับอเมซอนเนาะเข้าไปแล้วก็นดลยมื้อนี้ก็ชิวๆแต่คนก็ยัง ไล่อยู่แต่บอถึงขั้นน้าแน่ยคือมือคนเปิดโต,โตเนาะเขาทั้งนี้ก็ได้นี่ยเขาทั้งนี้ก็ได้เขาทาทั้งด้านหลังเนี่ยเนาะด้านข้างของกันปรับชันมาเป็นด้านหลังแต่มันก็เป็นโซนด้านหลังของห้างอ่ะสตาร์บัคเนี่ยแล้วก็มีโซน่นโอเปนแอร์เนาะมีตังให้นั่งแล้วก็มีมีกดบังให้มีเอิรนอย่างมีจ้องบังกันห่มให้สำหรับผู้ที่มักโอเปนแอร์ผู้เป็นมักสูบยาสูบยังไงเนาะ คือมาตูดยอดตูดยากตูดไข่ในนังอันนี้ก็คือด้านในสั่งมาแล้วเป็นเอสเปรสโซ่ปั่นนะครับคอเอสเปรสโซ่อยู่แล้วมันก็เออก็เบิ่งเมนูมันก็มันจะมีปั่นมีฮอตนก็คือปกติเนาะก็คือเหมือนเอาไปกินอยู่อเมซอนแหละสไตล์เดียวกันกล้องละมอยเ้าวกรรมนี่คือบรรยากาศภายในห้ามเนาะใจเนาะโอ้ยังได้ถอยมันบรรยากาศภายในคนขนก็มาไล่มันทุกตินชิวๆนั่งที่ชิวๆ คนมันก็เช่าเถื่อนกันแลนะ้เนาะมันบุคือมือทะมิดมือเปิดโตโเด็กข้ามมากับบ่อลไล่กินอู้ไปอังออกันทางเขา่าเด็กินแล้วมันนี่เนาะมาสั่งละคอยลองเป็นเ so. อสเปรสโซ่คอยคอเอสเปรสโซ่อยู่แล้วเนาะปั่นก็โอเคอยู่รสชาติกลิ่นผดีแต่สำหรับผมเห็นตัวเองได้มีสอไอไก่ได้สามสีเลยไอ้ิ้นใหญ่ไอสิ่งใจ ไปก็เขียนสื่อเสจออีกได้เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ก็มีเนาะเฮ้ยแล้วก็ะห้องสบายดีไอ้ไก่แล้วเลยเด้อเอสกซ์เพนเซอร์เจ้าหน้าอีกอย่ตลกจังเนาะครั้งแรกที่มาเออกินกาแฟ,ฟแบรนด์เนมนเนาะกาแฟซุยดังนะนั่งเงื้อเนี่ยนะครั้งสุจะมาลองนั่งชิวๆไม่นี้แหละคอยกันเดีย๋ยนะสันตามสัญญาที่ได้สัญญาไวา้แต่มือมันเปิดโตไปเนาะแต่มันเปิดโตคนแย่กันโพดเขาบ่มักแยง ผมมักแงามักมนมือนีิมาแบบชิวๆแบบพระเอกพระเอกแล้วนะแบบขักๆแล้วนี่โซนนางนอกก็ได้ทั้งขางนี่ยนางทั้งนอกสูบหวานสูบยาเนาะผมมักสูบยาแบบโอเปนแอร์ผมมักไปไปอุดอูดอด้จนห้องแอร์นะนี่นี่น,นี่โซนนี่นะเรื่องหลังนี่ก็รเป็นของหลังอ่ะนาห่านพื้นกันเหลังห่านเนี่ยมันก็จะมีตังให้นั่งมีขนมกั้งแต่มันจริงๆมันก็นห่มอยู่แล้วแหละมันเป็นห่มเงาของตึกมันบังให้อยู่แล้วเนาะ นั่งชิวๆสูบวันสูบยาได้เนาะมันจะมีสองโซนให้เลือกแบบพายม,แบบแบบาามักแบบเออนั่งห้องแอร์ทั้งในแบบรู้ลากับข่าวไปแต่ก็มาแบบนี่แหละลงโลง่ลงข้างนอกนี่แหละคันเพื่อนน,นี่มึอนิศภาพไปกิน กาแฟสตาร์บักนี่เขาทางนี้ก็ได้เขาท่งนี้ก็ได้กาแฟสตาบักครับโคตรนี่